สวัสดีครับพอรัสเซียตัดสินใจบุกยูเครนแน่นอนว่ามีคนไม่น้อยสนับสนุนรัสเซียเหตุผลก็แตกต่างกันออกไปนะครับไม่ชอบสหรัฐอเมริกาบ้างหรือว่าพื้นฐานเนี่ยเป็นพันธมิตรกับรัสเซียนี่อยู่แล้วแต่ก็มีไม่น้อยที่ติดภาพความยิ่งใหญ่ของรัสเซียรัสเซียก็คือ alternative ทางเลือกสำหรับผู้ติดตามที่ไม่ได้คำนึงถึงเหตุผลทางการเมืองนี่มากนักชอบในรูปร่างอาวุธของรัสเซียชอบในภาพลักษณ์ของปูตินแค่นั้นก็เพียงพอให้โน้มเอียงไปหารัสเซียทางความคิดได้พร้อมกับกวีกวาดหาเหตุผลมาสนับสนุนรัสเซีย แต่แรงจูงใจหรือว่าแรงขับที่ทำให้เชียร์รัสเซียมากกว่าปกติในสงครามยูเครนในครั้งนี้ก็คือความอัดอั้นที่อยากจะเห็นแสนยานุภาพของกองทัพรัสเซียเพราะถึงแม้ว่ารัสเซียเนี่ยจะมีปฏิบัติการทางทหารในตะวันออกกลางบ้างแต่มันก็ไม่ชัดเจนนะครับเมื่อเทียบกับภาพที่เคยเห็นจากสหรัฐอเมริกาและก็ NATO กองเชียร์รัสเซียอยากเห็นแบบนั้นแต่รัสเซียไม่ได้มีโอกาสจะทำให้เห็นsu-34 su-35 T-14 อามาตา T-90M ก็คือความหวัง และแล้วโอกาสก็มาถึงสงครามอาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจันซึ่งรัสเซียเนี่ยมีฐานทัพอยู่ในอาร์เมเนียแล้วก็เป็นพันธมิตรกันความคาดหวังก็คือรัสเซียลูกพี่หมีใหญ่จะไล่ทุบอาเซอร์ไบจันอย่างราบคาบด้วยแสนยานุภาพทางทหารอันดับ2ของโลกรอแล้วรออีกรัสเซียก็เงียบมีหนำซ้ำอาเซอร์ไบจันเนี่ยไล่ทุบอาร์เมเนียแบบกระจุยต่อหน้าต่อตาของรัสเซียความอัดอั้นของกองเชียร์เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณแต่ก็พยายามทำความเข้าใจว่ารัสเซียเนี่ยวางตัวเป็นกลางเป็นลูกพี่ที่ดี พอมาถึงสงครามยูเครนรัสเซียลงมาเล่นเองมันไม่มีอะไรที่จะมาขวางกั้นแสนยานุภาพแล้วโลกจะได้รู้ว่ารัสเซียเนี่ยแน่แค่ไหนความอัดอั้นทั้งหมดจะมาลงที่ยูเครนพร้อมกับความคาดหวังของกองเชียร์อีกอย่างเนี่ยยูเครนไม่ได้แข็งแกร่งอะไรก็ไม่แปลกที่รัสเซียจะฮึกเหิมเข้าใจถึงความอัดอั้นนะครับนั่นก็คือภาพและก็ความรู้สึกจากภายนอก แต่ว่ามันไม่ได้เป็นไปอย่างที่รัสเซียนี่คิดและมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่กองเชียร์นี่หวังวันที่ 81 ของสงครามนอกจากภาพรถถังรัสเซียที่ถูกทำลายมีมากขึ้นกำลังทางอากาศก็แทบจะหายจากท้องฟ้าsu-34 su-35 ถูกยิงร่วงรัสเซียไม่สามารถครอบครองน่านฟ้าได้มีหนำซ้ำรัสเซียต้องถอนกำลังไล่จากกรุงเคียฟมาเมืองเชอร์นิฮีฟล่าสุดต้องถอยจากเมืองคาคีฟมันไม่มีคำพูดใดที่จะมาอธิบายแสนยานุภาพอันดับ2ของโลกได้มีแต่คำปลอบใจว่าเรายังอยู่ในแผนเพราะเป้าหมายของเราก็คือดอนบาสเอาจริงสถานการณ์แบบนี้ไม่เฉพาะกองเชียร์ที่ผิดหวังนะครับนายพันนายพลรวมถึงผู้นำของรัสเซียก็ผิดหวังเช่นกันแต่ว่ามันบอกใครนี้ไม่ได้ มันไม่ได้ผิดที่อาวุธหรือว่ายุทธวิธีของรัสเซียแต่ว่ามันผิดที่ความคาดหวังที่มันสูงนี่ต่างหากความคาดหวังบวกกับความอัดอั้นมันมีสูงสูงเกินความสามารถของอาวุธ แต่ถึงอย่างไรรัสเซียก็ยังสามารถยิงขีปนาวุธจากระยะไกลได้ยังเหลือความอันตรายอยู่แต่ว่าขีปนาวุธพวกนี้มันยิงทำลายได้แต่ว่ามันยึดไม่ได้มีราคาแพงด้วยมันไม่สามารถเปลี่ยนเกมได้ถ้ามีจำนวนไม่มากพอมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของยุทธวิธีเท่านั้น81 วันถ้าจะบอกว่าเป็นฝันร้ายของรัสเซียอันนี้มันก็ไม่ผิดนอกจากรัสเซียจะเสียหายล้มตายยูเครนก็เสียหายล้มตายนี่เหมือนกันมันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับตอนนี้สิ่งที่รัสเซียเร่งทำที่สุดก็คือยึดโรงงานเหล็กอาซอฟสตาลในเมืองมารีอูปอเพราะมันใกล้เคียงที่จะทำได้ที่สุดแล้วของรัสเซียหลังจากที่ถล่มหนักมาหลายวันแต่ก็ยังยึดไม่ได้มีรายงานว่ารัสเซียเนี่ยตัดสินใจใช้ระเบิดฟอสฟอรัสถล่มโรงงานเหล็กมันเป็นอาวุธต้องห้ามนะครับต้องคุ้มคลั่งขนาดไหนรัสเซียถึงต้องทำแบบนี้ กำลังของยูเครนอยู่ในชั้นใต้ดินยากมากในการจัดการแต่ไม่ใช่ว่าจะอยู่ใต้ดินตลอดนะครับมีออกมาตีโต้สกัดการใช้ระเบิดฟอสฟอรัสก็หวังผลทางเคมีระเบิดฟอสฟอรัสคืออะไรมันเป็นระเบิดที่มีส่วนผสมของฟอสฟอรัสขาวมันติดไฟง่ายและก็เผาไม่นานควันของมันมีผลกับระบบหายใจนอกจากสะเก็ดของมันถ้าโดนตัวแล้วก็จะไหม้เข้าไปในร่างกายรัสเซียก็หวังรมควันอาซอฟสตาลนี้ไปด้วยมันแสดงถึงความยากในการยึดรัสเซียเลยใช้วิธีนี้ เพราะถ้ายื้อเวลาออกไปกำลังของยูเครนลงมามารีอูปอมันก็ไม่แน่ว่ารัสเซียจะรักษามารีอูปอนี้เอาไว้ได้ลำพังแค่นี้รัสเซียก็เสียรังวัดเบอร์2ของโลกนี้ไปแล้วจากการโจมตีสายฟ้าแลบรัสเซียทำไม่ได้รัสเซียหันมาวางแผนยืดเยื้ออันนี้จุดประสงค์ไม่ได้แจ้งนะครับหลายคนคิดไปเองว่าจะให้ตะวันตกแล้วก็ยูเครนเนี่ยอ่อนแรงลงไปแต่ว่าบางทีรัสเซียอาจจะแค่ยื้อเพื่อรักษาหน้าเบอร์2เท่านั้นอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ